สวัสดีค่ะทุกคน พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรวพราวนิรุยแล้วก็หลายคนค่ะ พี่น้องมาทำบุญนะคะ มาทำบุญไหว้ พระยา
พระศรีสัตตนคราช
พระศรีสัตนคราชโอ้ยไม่แอนแล้วจือดีเนาะ มาอยู่กับนิลุย Channel ค่ะ เห็นหมูยิ้ม เห็นหมูคุยเดี๋ยวก็มีความสุขพี่น้อง แล้วก็นิลุยก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะไปทำบุญไหว้พระ
จะพยายามเข้มแข็งพี่น้อง
เข้มแข็งสิคะ
จะเข้มแข็งทั้งกาย เข้มแข็งทั้งใจ
ถ้าเข้มแข็งพี่น้องขอเชื่อเลยว่าถ้าเราเข้มแข็งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิบ่มีหยังที่จะมาแบบว่ากำกายเราได้หรือว่า มาแฝงอิหยังเราได้พี่น้อง เราต้องเข้มแข็งที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะนางเป็นคนที่บ้างานแล้วก็ ห่วงทุกคนมากกว่าตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องห่วงตัวเองมากๆ ถ้าห่วงคนอื่น ยิ่งต้องห่วงตัวเอง เพราะว่าเจ้าของเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นคนดูแลทุกคนในครอบครัวนะคะ
ความจำเริ่มกลับมาละ
ความจำเริ่มกลับมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ก็สิมาจำในบ้านว่ารับงานหยังไว้แหน่
<laughs>
สิมาไล่ทำงานให้เขา
ลุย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  จำว่ารับงานอีหยังแน่ว่าซั่นพี่น้อง ฟังไว้เด้อลูกค้า <laughs> ทวงงานหน่อยเด้อ
ยังงานนี่ล่ะสิมาทบทวนว่ารับงานหยังไว้แหน่
รับงานอะไรไปบ้างนะคะ แต่ว่าอันเดี๋ยวหัวอันหมู่บ้านนี่ ขนาดว่านางไอ้บ่ค่อยมีสติเด้พี่น้อง สิ่งเดียวที่นางบ่ลืมคือลงคลิป YouTube แล้วนางก็ต้องมาลง จื่อได้บ่บุนี่หรือว่า หมู่บ้านนี่ลงหมู่บ้านจำได้แม่นบ่
จื่อได้ มื้อวานบ่ได้ลง พี่อ้ายลงให้เดะ ฉันก็มาลงตอนยามมื้อแลง
โอ้ มาลงตอนยามมื้อแลงนะคะ เพราะว่าทั้ง YouTube ทั้งเพจทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการสิ่งที่ขับเคลื่อนทำให้ ทีมงานของเรามีอยู่มีกินนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ FC ให้กำลังใจแล้วก็ เข้าไปให้กำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์จังซี้นะพี่น้องเนาะโอเค วันนี้เราไปทำบุญกันนะคะ จ้าพี่น้องตอนนี้ก็กลับมาหอดมุกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนสาวฉันดูสดชื่นขึ้นมากเลยนะคะ ที่สำคัญกัดข่อยหลายยกแล้วพี่น้อง กัดแพรวพราวหลายดอกแล้วมื้อนี้ พอใจมาก อันเว้าเรื่องว่าเคยไปอัน ไปไสล่ะเพิ่นก็ฮู้จักเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เคยไปนอนโรงแรมนี่ก็เว้ากัดเว้าหยอกกันพอเสี่ยวต้อมก็แฮงพอใจหลายเว้าให้เมียด่า เว้าให้เมียด่าเล่นสอยกับเมียให้เมียด่าเพิ่นพอใจหลายเมียด่าเพิ่นพี่น้อง กินข้าวแล้ววันนี้กินแซ่บบ่ล่ะหนู
กินข้าวแล้วค่ะกินแซ่บอยู่ แต่ว่า ปวดหัวยังปวดหัวอยู่
ยังปวดหัวอยู่แม่นบ่ มันแล้วยาบ่ได้เอามานำติ
วันนี้สิได้กินยาละเมื่อนี้
เออ
สมองก็กำลังฟื้นฟูมาแล้วมันก็เลยปวดเนาะ มันก็ยังเป็นภาพวึบวับวึบวับอยู่นะ
ผัวจริงๆผัวนั่นอยากคุมเมียไปอัน TC สแกนสมองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้นางอันนี้ก่อน เดี๋ยวสิพาไปอยู่เพราะว่าแพรก็ต้องไปตรวจร่างกายคือกัน ก็ที่จริงน่ะก็อยากให้ไปตรวจร่างกายทุกปีแหละพี่น้องแพรเคยมาตรวจเป็นโปรแกรมตรวจร่างกายก็เคยตรวจอยู่ประมาณ 3-4 พันนี่ล่ะ โปรแกรมตรวจ แต่ว่าบ่ได้ตรวจโดนแล้วสิมาตรวจอยู่ก็พอดีสิชวนนางมาล่ะมาตรวจเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะแนวข้างในลางเทื่อเราบ่รู้จักอวัยวะบางเทื่อเราก็ว่าเราบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ให้มาหมอได้มาตรวจเบิ่งตรวจนั่นตรวจนี่จั่งซี้นะกับอีกอย่างหนึ่งมื้อคืนก็ว่านางว่าเลือดดังออกจั่งซี้นะเราก็อยาก ตรวจแต่ว่าตอนนี้นางอั่นบ่ทันได้อยากไปก็คือว่าอยากพักผ่อนก่อนจั่งซี้นะก็บ่เป็นหยังก็ตามใจนางก่อนนะคะแต่ว่าต้อมผัวน่ะเพิ่นเป็นห่วงเมียหลายอยากให้เมียไป นั่นอันนี้จั่งซี้นะก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไป
บ่เป็นหยังดอกสิเลี้ยงนาริตาใหญ่พุ่นล่ะ
อย่างไรตาพุ่นล่ะพี่น้องเฒ่าไปนำกันพุ่นล่ะ
นาริตาบ่ทันใหญ่เลี้ยงนาริตาใหญ่พุ่นล่ะ
มึงรู้อยู่บ่กูบอกมื้อนั้นกูว่ามึงบ่ตายดอกหูมึงยาวอยู่กูว่า มื้ออยู่โรงพยาบาล หูมึงยาวคือกูอยู่ว่าซั่นหูไผยาวกันเนาะ ก็มีอันแพ้ๆคือกันเด้ล่ะนี่
คือได้ไปหาที่แรกแม่เว้าฟัง
ไผ
เออ
ไอ้แย้วโทรมา ไอ้แย้วโทรมาว่าอัน ไอ้แพ้วแพ้วอยู่ไส มาอันหายุ้ยกันน่ะว่าซั่นเอ้าเป็นหยังว่าซั่น ข้อยก็บ่ทันอาบน้ำพี่น้อง บัดนี้อั่น มันบ่ลุกมากินข้าวมันนอนมันว่าอั่นมันเมื่อยว่าซั่น เออบาดทีนี้อั่นมาเบิ่งมันแหน่นี่แล้วมันข้าวมันก็บ่กินว่าซั่น ก็เลยฟ้าวไป ฟ้าวไปฮอดแล้วไปกับเอ อันบิ๊กก็โทรนำมาบัดนี้เป็นใดเธอเป็นใด เออฉันอยู่นี่ล่ะกับยุ้ยเดี๋ยวนี้ล่ะจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวแค่นี้ล่ะก็ขี่รถนำมาอีกบิ๊กก็ได้ บัดนี้ก็เลยคุย นั่นโทรบ่รู้แม่นบ่ตอนนั้นฉันคุยกับเธออิหยังแหน่น่ะ ฉันคุยแล้วบัดทีนี้ ฉันก็พิมพ์บอกบิ๊กว่าให้ออกไปข้างนอก อันบิ๊กกับเอน่ะออกไปข้างนอกเพราะว่า เธออาจสิอยากมีหยังคุยกับฉันฉันว่า บัดนี้ กูก็ไห้ใส่มึง น้ำตากูย้อยโปกๆใส่อั่นผ้าห่มมึงอยู่ แต่ว่าก็แปลกที่ว่าปกติถ้ากูไห้มึงก็สิไห้ใส่กันนำกูแล้วก็กอดแล้วมึงหยังมึงก็สิเว้า อ่า ระบายความในใจออกมาจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่ายุ้ยกับแพรวจะบ่มีหยังแบบว่าปิดบังกันนางมีหยังนางสิเว้าให้แพรวฟังแม้แต่รหัสโทรศัพท์รหัสอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนางสิบอกแพรวเบิดเลยบ่เคยแบบว่าปิดบังเทื่อหนึ่งมันเป็นบ้ามันบอกว่าบาดเทื่อกูอั่นบ่อยู่มันว่ามันส่งอิหยังบุมาส่งรหัสเฟซรหัสอั่นแอปธนาคารอิหยังส่งมาเบิดพี่น้องคือนางแบบว่าไว้ใจแพรวที่สุดคือจั่งแพรวก็ไว้ใจนางที่สุดจั่งซี้นะ
บอก บอกเลย
ฮะ
บอกหมู่บ่ได้บอกผัว
เออบ่บอกฮอดผัวได้บอกข้อยว่าเอ้ามึงเป็นบ้าติมึงส่งมาหยังซั้นดอกกูส่งไปซื่อซื่อนี่ล่ะจั่งซี้นะ บัดทีนี้ข้อยก็เว้า ข้อยก็คิดว่ามันจะเปิดใจเว้าหยังนำข้อยมันมีความรู้สึกจั่งใดมันเป็นอิหยังจั่งซี้นะ ก็เว้าคำเดียวเว้านำข้อยตายมันว่า ข้อยก็คิดว่าหมู่คิดมากหรือเปล่าคิดไปเองฝันบ่ดีแล้วก็ อั่นพร่ำเพ้อไปเองหรือเปล่าเพราะว่านั่นล่ะก็ว่าระยะฟื้นตัวก็บ่ทันได้ดี 100% จั่งซี้นะ กูก็ว่ามึงบ่เป็นหยังมึงบ่เป็นหยัง ไปกินข้าวป่ะ ไปกินข้าวแล้วก็กินยานอนคันปวดหัวบ่มึงก็ว่ามึงปวดหัวไปกินยาแล้วก็อั่นมานอนนอนกินข้าวกินยามึงก็ว่าบ่ มึงสินอนก่อนหรือมึงสิกินข้าวก่อน กินข้าวบ่มึงก็ว่ามึงก็ส่ายหัว สินอนก่อนแม่นบ่มึงก็เฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็บ่ค่อยแนมหน้ากูมันก็สิตามันก็สิลอยลอยอยู่จั่งซี้แล้วก็บ่ค่อยกะพริบตา บัดทีนี้ เจ้าของก็บ่ทันอาบน้ำก็เลยว่าเอ้าคันซั้นเดี๋ยวกูกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วกูสิมารับมึงไปเล่นนำลูกเด้อก็เลยว่าจั่งซี้เพราะว่าคือนางสิเป็นคนที่แบบว่ารักนาริตะ เออคิดฮอดลูกยามใดแบบว่าเออนางก็สิไปเล่นนำลูกประจำ บัดนี้ แพรวก็เลยว่าแพรวก็เปิดวิดีโอนาริตะให้มันเบิ่งเพื่อที่จะอยากเห็นอยากให้นางมีสติขึ้นมาจั่งซี้มึงก็จำบ่ได้แม่นบ่ว่ากูเปิดนาริตะให้มึงเบิ่ง จำบ่ได้ ผู้ใดนี่กูถามมึง มึงก็บ่ได้ว่านาริตะมึงว่าลูกมึงว่าลูก มึงว่าสิเลี้ยงลูกช่วยกูแม่นบ่มึงอย่าเป็นจั่งซี้ซั้นซี้ บัดทีนี้ก็เลยอั่นว่ากูสิอั่นไปอาบน้ำกินข้าวก่อนเด้ออีกชั่วโมงหนึ่งกูสิกลับมารับมึง ไปเล่นนำลูกว่าซั้น มึงเข้าใจบ่ก็ บัดทีนี้ไปกินข้าวหัวก็แล้ว กำลังสิกินน้ำบิ๊กกำลังว่าสิไปอาบน้ำ พอเสี่ยวโทรไปต้อมโทรไปให้เงอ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  เออเสียแล้วดิเออไหนมากินข้าวกินน้ำนี่ มาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเด้อ ซั้น เอ้า เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ต้อมเจ้าอยู่ไสเจ้ามาแล้วติเพราะว่ารู้ว่าต้อมนั่นไปเฮ็ดงานกับพ่อการแต่เช้า บัดทีนี้นะมันอยู่นี่เอามันไปหาหมอซั้น บัดทีนี้ข้อยก็ฟ้าวไปน้ำก็บ่อาบบิ๊กกำลังว่าสิอาบน้ำกำลังถอดชุดนอน พ่อว่าซั้น อย่าฟ้าวอาบไปออกไปหาอยู่ซะก่อนว่าซั้น มันก็ไป พี่น้องชุดนอนเบิดมื้อมื้อนั้นข้อยกับบิ๊ก
6 โมงเนาะ
ไปฮอดโรงพยาบาลบิ๊กว่าโอ้ว่าซั้นเขาก็มาท้วงว่าพยาบาลฟินแลนด์
เพราะว่ามันน่ะตื่นเหมือน
ใส่ชุดนอนเฮ็ดเตะเสะอยู่ผู้ใดก็ได้
บ่ายโมง
ใส่ชุดนอนไปนั่งอยู่หน้าห้องอันนั้น หน้าตึก หน้าตึกฉุกเฉิน เขามาทวงบ่เอ๊ะ
ช่วงไลฟ์
เรื่องหลายคนบ่
พยาบาลอะไร
มาก็ใส่แมสก็นั่งอยู่ข้างหน้า บาดนี้ก็ว่าอั่นแพรวก็ย่างออกย่างเข้า แม่ต้อมเลาก็ไปเฝ้าลูกก็ย่างออกย่างเข้าก็ท่าผลเลือด2 ชั่วโมงมัน2 ชั่วโมงเนาะเอ๊ะเนาะ ประมาณนั้น2 ชั่วโมงแหละท่าผลเลือด หมอก็ ว่าผลเลือดปกติทุกสิ่งทุกอย่าง อีนี่ก็มีแต่ว่าเมืออย่างเดียวเมือเมือ รู้เมื่อขึ้นฟึดฟัดขึ้นก็ว่าเมือเมือ บอกให้เขาถอดอันอยู่แขนออกเข็มอิหยังเพิ่นนั่นน่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้องก็กลับมาบ้าน ก็บ่ดีขึ้น แต่ว่าก็เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วพี่น้องดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวตื้นลึกหนาบางเราจั่งว่ากันเนาะมันก็เป็นความเชื่อของ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะบางเทื่อเราเว้าไปแล้วสิว่าเราเป็นผีบ้า <laughs> อีหลีเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้นิลุย Channel นะคะคลิปนี้ไปทำบุญสบายใจต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสาธุสาธุขอบคุณค่ะบ๊ายบาย